ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
มณฑลทหารบกที่ 37 ร่วมกิจกรรมปล่อยขบวนรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่อำเภอแม่จัน เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2567 เวลา 13:30 น.ที่ลานอเนกประสงค์โป่งน้ำร้อน บ้านโป่งน้ำร้อน หมู่ที่ 11 ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ได้จัดให้มีกิจกรรมปล่อยขบวนรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ดอยจระเข้ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย หรือการคิกออฟ การจัดทำแนวกันไฟป่า โดยมีนายประเสริฐ จิตต์พลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการปล่อยขบวนรณรงค์ และมีนายญาณวุฒิ สุดพิมศรี นายอำเภอแม่จันเป็นผู้กล่าวรายงาน สำหรับกิจกรรมปล่อยขบวนรณรงค์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในครั้งนี้ มณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเม็งรายมหาราชจังหวัดเชียงราย โดยพันเอกสิงหนาท โลสุยะ นายทหารปฏิบัติการประจำมณฑลทหารบกที่ 33 ช่วยราชการมณฑลทหารบกที่ 37 และกองกำลังรักษาดินแดนจิตอาสา ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนให้เข้ามามีบทบาทร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน พร้อมสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่